ตั้งแต่วันที่26พฤษภาปีที่แล้วนะครับก็ได้มีการยื่นเรื่องเพื่อให้มีการตรวจสอบบริษัท Top u อัพท r i ิสนะครับจากหลายๆหน่วยงานนะครวันนี้มีเรื่องมาลองทุกต่อท่านลองรสัสมิชโข้อมูลนะครับในเรื่องของบริษัท Top Up Tourist นะครับโฆษณาหลอกลวงประชาชนนะครับซึ่งตลอด1ปีที่ผ่านมานะครับที่ Top Up t o ท r i ิสนะครับได้ดําเนินการในการชี้แจงนะครับ กระบวนการสืบสวนสอบสวนต่างๆบริษัทที่ได้รับการอนุญาตประกอบธุรกิจขายตรงเนี่ยจึงไม่ใช่กิจการเถื่อนนะครับหรือเป็นธุรกิจที่นอกกฎหมายตามที่กล่าวหาแต่ประกาศใดจนกระทั่งวันนี้นะครับทุกอย่างได้ข้อยุติเรียบร้อยแล้วนะครับทางชมรมช่วยเหลือเยื่ออาชญากรรมจึงได้จัดถแถลงข่าววันนี้ในานามชมรมช่วยเหลือเยื่ออาชรมนะครับก็วันนี้ก็ได้มีการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ของบอริษัทรมัผลิตก็วันนี้ก็ขอ,อยืนยันว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยก็อยู่ภายใต้การรับรองนะครับของสอวบถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ในส่วนของคดีความที่มีผู้เสียหายเนี่ยมอบหน้านให้กับผมเนี่ยแจ้งความโเนคดีคร้องทุกล่วโทษเนี่ยกับบริษัทรรมัผลิตนะครับที่เดไอแลวก็ที่สำนักงานตำรวจชาติก็ได้มีการถอนคดีเรียบร้อยนะครับตามเอกสารฐานทั้งหมด เป็นที่ระลอยครับเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้ทําธุรกิจที่เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับอย่างที่ได้เข้าใจกันนะครับสิ่งที่ผมจะต้องเอ่ยถึงอีกเรื่องหนึ่งก็คือจากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะครับได้ส่งผลกระทบต่อคนคนหนึ่งอย่างรุนแรงเขาต้องสูญเสยียทั้งเกียรติยศชื่อเสยียงแล้วก็ความน่าเชื่อถือจนหมดสิ้น รวมถึงตำแหน่งหน้าที่การงานที่เขารักด้วยนะครับคนคนนั้นก็คือคุณรพัชส,สิธิ์หรือว่าเจมประเด็นเด็ดเจ,จ็ดสีแต่วันนี้ทุกอย่างก็เป็นที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าธุรกิจท็อปอัพจุลิสนั้นไม่ได้เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดผมจึงใค่ขอวิ่งบอลอยากให้พี่ๆพเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านได้ให้ความรักและเห็นใจต่อคุณเจมประเด็นเด็ดเจ,จ็ดสีเหมือนดังเดิมด้วยนะครับแล้วก็ท็อปอัพจุลิดวันนี้เราก็ยินดีนะครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึก โกรธนะครับไม่ได้รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจใดๆนะครับแต่เรารู้สึกว่า <c oughs> เราจะต้องแข่งขึ้นนะครับจากการตรวจสอบเหล่านี้นครับหลังจากนี้ไปก็จะมุ่งเน้นในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าก้าวล้ำขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะได้อำนวยความสะดวกแล้วก็ตอบสนองต่อการใช้งานของสมาชิกและผู้เร็โพวกโดยทั่วไปแล้วก็หวังว่าพวกเราทุกคนนะครับจะประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับ ตามคำขวัญนะครับ Top Up t o ทัวร t สท็อปอัพอยู่ยครับเติมเต็มชีวิตให้กับคนทุกคนครับสวัสดีครับ